เรียกว่ามีแต่คนจับตาจริงๆสำหรับความสัมพันธ์ของคู่ดีเจเพชรจ้ากับนิวเคลียร์หรรษาหลังจากที่มีข่าวเมาส์ข่าวลือเรื่องเลิกกันออกมาถี่เหลือเกินในช่วงนี้แถมล่าสุดหลายคนยังบอกว่าได้กลิ่นว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่หลังจากที่ฝ่ายของนิวเคลียร์ที่คอมเมนต์ฟาดกลับชาวเน็ตที่หาว่าปล่อยข่าวเพราะสร้างกระแสโปรโมทว่ามันใช่เรื่องเอามาโปรโมทไหมคะถามหน่อย ส่วนดีเจเพชรจ้านั้นมีข่าวออกมาว่าจะรอชี้แจงทีเดียวซึ่ง2คอมเมนต์ล่าสุดของดีเจเพชรจ้าในอินสตาแกรมที่ออกมาโพสต์คลิปได้ไปขับรถกินลมชมวิวเล่นยามค่ำคืนคนเดียวและแฟนๆหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้เพราะหน้าตาของดีเจเพชรจ้าที่ดูเศร้าๆเหงาๆอย่างชัดเจนหลายคนที่เข้าไปคอมเมนต์ถึงข่าวลือที่เกิดขึ้นว่าไม่อยากให้เป็นจริงเลยเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็ส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ